สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพทุกท่าน วันนี้รายการสองยามขอนำเสนอ ขุนโจรกับเครื่องรางของขลังเรื่องที่สองและขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ กัน ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สำหรับขุนโจรกับเครื่องรางของขลังในวันนี้ ขอเสนอเรื่องปืนเจ้าสยบเสือเรียงห้านัดสิ้นลายเสือ หากจะย้อนกลับไปก่อนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชื่อของจำเรียงปางมณีแทบไม่มีใครรู้จัก แต่หากจะเอ่ยถึงเสือเรียงห้านัดแห่งบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี น้อยคนจะไม่รู้จักเขา ในฐานะที่เป็นจอมโจรขมังเวทผู้ก่อคดีอย่างอุกอาจท้าทายกฎหมายบ้านเมือง โหดเหี้ยมไร้ความปราณีต่อเหยื่อ และรอดพ้นเงื้อมมือกฎหมายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปได้ราวกับปาฏิหาริย์ นี่เองจึงกลายเป็นที่มาของฉายาเสือเรียงห้านัดจอมโจรขมังเวทแห่งเมืองนนท์ จำเรียงจะเกิดปีไหนวันอะไรไม่ปรากฏหลักฐานให้ติดตามค้นหาได้ แต่เขาเป็นลูกของพ่ออุ่มและแม่ทิมปางมณีณบางเชือกอำเภอตลิ่งชันจังหวัดนนทบุรี เขาเติบโตอยู่ที่นี่จนกระทั่งอายุได้ยี่สิบสามปี พ่อและแม่ย้ายจากบางเชือก ไปลงหลักปักฐานที่บางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี แต่จำเรียงไม่ได้ย้ายตามไปด้วย เพราะเขาไปหลงติดพันกับผู้หญิงสาวคนหนึ่ง ความรักของจำเรียงกับสาวบางเชือกมีอุปสรรคนานับประการ ด้วยญาติผู้ใหญ่ไม่ชอบชายหนุ่มที่มีฐานะต่ำต้อยกว่า ถึงกับกีดกันไม่ให้คบหา บางครั้งก็ดูถูกเหยียดหยามเอาอย่างเจ็บแสบ จำเรียงเองในวัยหนุ่มแน่นดูเหมือนความอดทนอดกลั้นจะมีอยู่อย่างจำกัด ไม่นานเขาก็ตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่นด้วยการใช้ปืนพกยิงยายของหญิงสาวผู้เป็นที่รักจนเสียชีวิต จำเรียงถูกจับศาลตัดสินจำคุกยี่สิบปี แต่หลังจากชดใช้กรรมในแดนกำแพงกรรมได้เพียงเจ็ดปีก็พ้นโทษออกมา จำเรียงกลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่บางใหญ่ ทำมาหาเลี้ยงชีพจนมีเมียสองคนกับลูกอีกแปดคนด้วยการต้มเหล้าเถื่อนขาย ธุรกิจผิดกฎหมายนี้แลกมาโดยการจ่ายอากรบ่อนเบี้ยให้กับเจ้าหน้าที่นอกแถว ที่บ้างก็มาขอเหล้าบ้างก็มาขอเงินแล้วแต่ความต้องการณขณะนั้น แม้บางครั้งบางคราเกิดข้อหามันไส้ก็จับเอาดื้อๆ เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งจนเกิดความชินชากลายเป็นสุดจะทานทน จำเรียงหันมาจับปืนอีกครั้งเพียงแต่เหยื่อคมกระสุนของเขาครั้งนี้เป็นถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมือง นับแต่ การตายของเจ้าหน้าที่คนนั้น วิถีชีวิตของจำเรียงก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขาต้องระเห็จออกจากบ้านอย่างคนมีชนักติดหลัง และรวบรวมสมัครพรรคพวกออกปล้นจี้ชาวบ้านนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พร้อมกับคำนำหน้าชื่อใหม่จากจำเรียงเป็นเสือเรียงแทน เสือเรียงใช้ปืนบาเลตต้าเป็นอาวุธประจำกาย ก่อนปล้นเขาจะยิงปืนขึ้นฟ้าห้านัดเป็นการเบิกฤกษ์ และก่อนพาพวกถอยหนีก็จะยิงขึ้นฟ้าอีกห้านัด จนได้รับการขนานนามในเวลาต่อมาว่าเสือเรียงห้านัด กลางดึกวันที่สิบธันวาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราตรีเงียบสงัดผู้คนหลับไหลอยู่ในนิทรารมณ์มีเพียงเสือเรียงกับสมุนที่ตื่นขึ้นมาวางแผนปล้นบ้านของเสียมเง็กแซ่โซ ตำบลบางแคอำเภอภาษีเจริญจังหวัดธนบุรี คหบดีแห่งคลองภาษีเจริญ เสียงปืนที่ดังกึกก้องกัมปนาทห้านัดติดต่อกันเป็นสัญญาณให้สมุนโจรถือฤกษ์บุกปล้น ขณะเดียวกันก็ปลุกให้เหยื่อตื่นจากภวังค์ แต่ไม่วายเสียมเง็กแซ่โซ และประสานกลิ่นบัวจะพร่ำวอนขอชีวิตสักเท่าใดเสือเรียงและสมุนก็หาได้ปราณีไม่ เขากระหน่ำยิงทั้งสองเสียชีวิตและกวาดเอาทรัพย์สินไปกว่าหมื่นบาทก่อนถอยหนีเขาไม่ลืมที่จะยิงปืนขึ้นฟ้าเหมือนเป็นการบอกลาอีกห้านัดปิดท้าย การปล้นครั้งนี้ส่งให้ชื่อเสียงด้านลบของเสือเรียงขจรกระจายไปทั่ว ความเดิมยังไม่ทันคลี่คลายความใหม่ก็เกิดขึ้นเมื่อเสือเรียงนำสมุนบุกปล้นชาวบ้านและฆ่าเจ้าของบ้านตายในลักษณะเดียวกันกับเสียมเง็กไม่มีผิดเพี้ยน ที่สำคัญบ้านเกิดเหตุอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเสียมเง็กเลย พฤติกรรมโหดเหี้ยมไร้ความปราณีแม้เหยื่อจะยอมจำนนเช่นนี้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า หนังสือพิมพ์ทุกฉบับต่างตีพิมพ์ข่าวสร้างความหวาดผวาไปทั่วทุกหัวระแหงของจังหวัดธนบุรี ร้อนถึงพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจเรียกตำรวจสี่สถานีได้แก่สถานีบางขุนเทียนสถานีท่าข้ามสถานีหลักสองและสถานีภาษีเจริญให้เร่งปราบจอมโจรรายนี้ให้ได้เร็วที่สุด การติดตามค้นหาแหล่งกบดานของเสือเรียงและพลพรรคเป็นไปอย่างยากลำบาก โดยเฉพาะที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีปราศจากวี่แววของเสือร้าย กระทั่งผ่านไปสองสัปดาห์ตำรวจจึงได้เบาะแสหนึ่งถึงแหล่งหลบซ่อนตัวณกระท่อมกลางสวนผลไม้ลึกเข้าไปจากจุดที่เสือเรียงพาพวกบุกปล้นสองครั้งหลังในเขตตำบลหัวกระบืออำเภอบางขุนเทียนจังหวัดธนบุรี บ้านของญาติที่เสือเรียงเคยอาศัยในวัยเด็กนั่นเอง นอกจากความโหดเหี้ยมไร้ความปราณีปราศัยแล้วเสือเรียงยังขึ้นชื่อในด้านยิงปืนแม่นอีกด้วย ดังนั้นก่อนการปิดล้อมจับกุมตำรวจจึงต้องวางแผนอย่างรัดกุม ตำรวจจากสี่สถานีร่วมร้อยนายโอบล้อมกระท่อมตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วซุ่มดูจนสว่าง เพื่อประเมินดูฝ่ายตรงข้ามว่ามีกำลังมากน้อยเท่าไหร่ สุดท้ายก็ได้รู้ว่าในกระท่อมนั้นมีเพียงเสือเรียงกับเสือสิริสงวนพันธ์ลูกสมุนคนสนิทเพียงสองคนเท่านั้น เช้าตรู่สิบตำรวจเอกปลอดจันงามตำรวจบางขุนเทียนวัยสี่สิบสองปีได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เจรจาแต่อนิจจา เรื่องยังไม่ทันไปถึงไหนสิบตำรวจเอกปลอดก็ถูกสังหารต่อหน้าต่อตาตำรวจนับร้อยนายที่โอบล้อมอยู่กระสุนจากปืนบาเรตต้าห้านัดพุ่งออกจากปากกระบอกตรงเข้ากลางตัวสิบตำรวจเอกหนุ่มเสียชีวิตในทันทีพร้อมกับการเปิดฉากระดมยิงใส่กระท่อมเล็ก เกิดการยิงตอบโต้อยู่พักใหญ่เสียงคมกระสุนแหวกอากาศดังระงมกลางสวนผลไม้ สิบนาทีผ่านไปนอกจากความตายของสิบตำรวจเอกปลอด ยังมีเพื่อนตำรวจอีกเกือบร้อยนายได้รับบาดเจ็บหลังการดวลปืนจบ ตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่ไม่ปรากฏร่องรอยของจอมโจรทั้งสองคนแม้แต่น้อย จากการปะทะกลางสวนผลไม้บางขุนเทียนแล้วจะมีการปะทะกันระหว่างตำรวจกับเสือเรียงอีกหลายครั้งหลายคราแต่เสือเรียงก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ทุกครั้งเช่นกันทิ้งความสูญเสียให้กับฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองโดยมีอย่างน้อยสามครั้งที่ตำรวจเพลียงพล้ำสังเวยชีวิตให้กับกระสุนฝ่ายเสือเรียง สมัยนั้นหนังสือพิมพ์สารเสรีลงข่าวเกี่ยวกับความน่าสะพรึงกลัวของเสือเรียงแทบทุกวัน ขณะเดียวกันก็มีตำรวจหลายนายออกมายืนยันกันบนหน้าหนังสือพิมพ์ถึงความแม่นยำในการยิงปืนปาฏิหาริย์และเวทมนต์คาถาของเสือเรียง หนักสุดถึงกับว่าหายตัวไปต่อหน้าต่อตาก็มีกระสุนปืนทำอะไรไม่ได้เลย บรรเจิดเปลี่ยนเชาอายุเจ็ดสิบเก้าปีชาวบ้านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีระบุ ครั้งหนึ่งหนังสือพิมพ์ได้นำเสนอข่าวหลวงพ่อเด๋คงทองเกจิอาจารย์ดังจากนครปฐมออกมายืนยันว่าเสือเรียงสามารถหายตัวไปยิ่งทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเสือเรียงมากขึ้นอีก แม้ชาวบ้านจะปักใจเชื่อในอิทธิปาฏิหาริย์ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ธรรมชาติแต่ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเชื่อว่าเสือเรียงเพียงแต่ยิงปืนแม่นและหลบหลีกเอาตัวรอดได้เก่งเท่านั้น ทำให้รอดพ้นจากการจับกุมมาได้ตลอดดังจะเห็นได้จากเสือเรียงถูกวิสามัญฆาตกรรมในเวลาต่อมาหลังจากตำรวจจับตายเสือสิริลูกสมุนคนสนิทแล้ว สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย ตำรวจสืบทราบว่าเสือเรียงกบดานอยู่ที่บ้านอาจารย์ศักยันต์ผู้หนึ่งในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ กำลังตำรวจกว่าร้อยนายตรงเข้าบีบล้อมบ้านหลังดังกล่าวเอาไว้ สังเกตเห็นชายฉกรรจ์สามคนอยู่ในบ้าน หนึ่งเป็นอาจารย์เจ้าของบ้านเสือเรียงส่วนอีกคนไม่ปรากฏว่าเป็นผู้ใด ทันทีที่รู้ตัวว่าถูกปิดล้อมเสือเรียงดับตะเกียงเจ้าพายุกระโดดออกจากหน้าต่างลงเรือพายหนีไปในทางคลองแม่ประเสริฐ ซึ่งเป็นคลองลัดระหว่างคลองเสือตายกับคลองอ้อม ตั้งใจมุ่งออกคลองเสือตายเพราะเป็นคลองใหญ่แต่เสือเรียงคงหารู้ไม่ว่ามัจจุราชกำลังจ้องคอยอยู่แล้ว อีกอย่าง นอกจากเลิกปล้นสะดมแล้วเขาคงห่างเหินจากการดูดวงชะตาชีวิตตัวเอง ดังนั้นหลังจากลงเรืออีแปะได้ไม่นานเสือเรียงก็ถูกคมกระสุนจากพลตำรวจพุ่มทิมเจริญเสียชีวิตอยู่บนเรืออีแปะนั่นเอง สภาพศพเสือเรียงกำปืนบาเลตต้าคู่กายเอาไว้แน่นกระสุนอีกจำนวนมากข้างเอวปรากฏปืนออโตเมติกค้นเก้ามมกระสุนเต็มแมกกาซีน บนผมเหน็บหวีอยู่หนึ่งอัน บริเวณคอแขวนพระเครื่องกว่ายี่สิบองค์เป็นพวงใหญ่ นับจากวันนั้นชื่อเสียงของเสือเรียงก็หายไปทุกวินาทีที่เวลาล่วงผ่านไปสิ้นลายด้วยปืนเจ้า บรรเจิดเปลี่ยนชาวเล่าว่าครั้งหนึ่งมีคนเคยแต่งเพลงเกี่ยวกับทุ่งบางพลี เนื้อบางตอนว่าบางพลีเมื่อก่อนเคยมีเสือร้าย บัดนี้มันก็วอดวายสิ้นลาย ซึ่งเสือร้ายในที่นี้ก็หมายถึงเสือเรียงห้านัดหรือจำเรียงปางมณีที่ถูกตำรวจบางพลียิงตายเมื่อปี สองพันห้าร้อย นั่นเอง พลตำรวจพุ่มทิมเจริญใช้อาวุธประจำกายเป็นปืนเล็กยาวบรรจุเองแบบหกหก ซึ่งคนสมัยเก่ารู้ดีว่าเป็นปืนโบราณหรือที่เรียกกันติดปากว่าปืนเจ้าเคยผ่านการทำพิธีรดน้ำพระพุทธมนต์หลวง หลังจากสั่งซื้อมาจากต่างประเทศในรัชสมัยรัชกาลที่หก ทำให้เชื่อกันว่าปืนชนิดนี้มีพลานุภาพสามารถยิงทำลายขุนโจรที่มีคาถาอาคมลงอักขระของขลังได้ชะงัดนัก สาเหตุที่มีการประกอบพิธีรดน้ำพระพุทธมนต์หลวงโดยรัชกาลที่หก ทรงประกอบพิธีด้วยพระองค์เองก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารไทยที่จะถือปืนชนิดนี้เป็นปืนประจำกายเข้ารณรงค์สงครามยุโรปนั่นเอง ขอได้รับความขอบพระคุณจากรายการสองยามและขอบคุณที่มาจากเว็บไซต์ กัน ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอโชคดีมีความสุขจงบังเกิดแก่ผู้ที่ติดตามรายการสองยามทุกๆท่านสวัสดีครับ